ถึงตาคุณแบนแล้ว
ครับผม support roaming นะ เอาว่าไงดี เอางี้ก็เลยเหรอ ถ้า roam ก็ ก็ได้ ขับเคนได้เลย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
roam นะฮะเอาไงดี แบบ โอเคเรามาเล่นแบบซูก้ากันดีกว่าครับผมนะเล่นซูก้ากันนะฮะ มาเลือกไหมขอเลือกกันซูก้าซูก้าซูก้ามาซูก้ามาซูก้าไหม
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
นี่ครับซูก้า เป็นไงซูก้าผมสุดยอดไปเลยป่ะ นี่ซูก้าผูกโบซะด้วยนะฮะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
นะที่บอกว่า ซูก้าผมแบบอันดับหนึ่งของโลกนะผู้ชมครับ นะพี่ก็เล่นซูก้า ระดับ supreme นะฮะ บอกเลยว่า ดูแต่ละตัวนี่คือแบบบางๆนะครับผม
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เดี๋ยวต้องดูว่า ตัวแท้งเนี่ยมันตัวอะไร นะถ้าตัวแบบไม่เขาเรียกว่าไม่แข็งเกินไปเนี่ยก็อาจจะเล่นแบบ burst damage ไปทีเดียวเลยนะฮะ อ้โหลูดินจะด้วยนะเราเนี่ย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
แม็ก ไอแม็ก เดี๋ยวมึงได้โดนเพื่อนนะ เดี๋ยวมึงได้โดน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอเคเพนนะฮะ ก็ตามนี้นะผมนะ โอเค นะเดี๋ยวรู้เรื่องนะเดี๋ยวรู้เรื่อง
เหลืออีก10 วินาที
เท่าที่ดูเนี่ยคือ ยังไงดี เน้นนี้ดีกว่านะ มา บอกเลยว่านี่คือวิธีการเล่นซูก้านะครับสำหรับ supreme นะ300 ดาวไงล่ะ <laughs> แต่โลไม่รู้ไปไหนแล้วตอนนี้ มา โอเคผมก็เราก็มีโลว่าผมเป็นน้องซูก้านะครับผมนะแล้วก็เป็นโรออฟครับผมเป็นฉีครับผมป่าเป็นวูคองนะ mage ก็เป็นวิล่าครับผมส่วนลวิก็เป็น carry ครับผมอีกฝ่ายนี่คือแม็กเนี่ยผมกลัวมากเลย มันจะพุ่งมาตอนไหนก็ไม่รู้ นะครับเพราะงั้นแล้วมีแวนนะผมแวนตัวตายเลยครับผมถ้าแวนแบบอยู่ ตำแหน่งดีๆคือ ชนะได้เลยนะแล้วก็ตัวล้วงก็เพนนะผม นะแล้วอารูดีก็หนักๆหน่อย ก็มันจะมี2ตัวที่อึดๆนะฮะแต่ของเราสิถามว่าอึดไหมไม่อึด เรียกว่า ดับซูพรีมนะฮะซูก้า300ดาวนะครับผม ย้ายน้องซูก้าเล่น ของจริงไม่งั้น ตายทั้งทีมบอกเลย
ยินดีต้อนรับสู่
นะ
RoV
ไม่ใช่ฝ่ายตายครับผมเราอะตาย <laughs> มาน้องซูก้า
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มาซูก้าจังนะ เรามาดูกันเถอะว่า มันจะมาเลดป่าไหมเราวะ
โป๊กศัตรูไปก่อน
ดูสิเพ
ระวังป่าด้วย
น เพนไม่มีนะครับเพนไม่มี แน่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอเคไปเลยซูก้าลูกไปเลยลูกตีซะตีไปซะลูกตีซะหนุ่มตีซะหนุ่ม อือหืออือหืออือหือ โอ้โห อือหือ แม่งไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาผู้ชมครับ
First blood!
เรียบร้อยสิจ้า ไม่มีจ้า เรือซูก้า300ดาวผู้ชม ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม อย่า นาดายาอย่ามึงอย่าเพื่อนมึงอย่านะมึงอย่านะ แม็กเอ๋อไรเอ๋อไร เอ๋อไรไปลุก แม่งไม่ได้โอ้ยอย่าอย่านะอย่านะอย่านะ ขอกลับนะ
ฝากดูบัฟแดงให้ที
มาเดี๋ยวกลับก่อน นารายะจัง รู้จักซูก้าไปลูกซูก้าสุพีมไปลูกสุพีมยังไงล่ะ
An enemy has been defeated.
ทั้งเกมแน่มึง จัดไปดิ แม็กอย่าลูกมา แม็ก
An ally has been defeated.
ตีลูก เก่งมากลูกเก่งมากๆเก่งมากๆเอาซูก้าสุพีมสุพีมสุพีมพี่สุพีมสุพีมมาแล้วพี่
ขอโทษด้วย
สุพีมเอ้ยแม็กบอย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอ้ยสุพีมหนุ่มสุพีมสุพีม เดี๋ยวเจอสุพีมมาเพื่อนเข้าใจปะสุพีมอะสุพีมเพื่อนโอเค ต่อไปสุพีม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 
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปลูกไปเลยลูก แม่ดูให้แม่ดูให้
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อย่าสิ อย่าสิเอ้ยอย่า เอ้ย เอ้ย นี่แหละ
รวมตัว
ซูก้าสุพีม300ดาวยังไงล่ะ กลับมาลูกกลับมาเก่งมากลูกเก่งมากมาก นั่นแหละเสร็จกูละ เสร็จกูละซูก้าสุพีมระดับ300ดาว สุพีมสุพีมสุพีม ตายก่อนตายก่อน
An ally has been defeated.
โอ้โหแม่นจังเลยแม่นแม่นเอ้ยแม่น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  ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ช่วยด้วย ช่วยด้วยซูก้าเลยลูกสุพีมสุพีม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สุพีมเอ้ยสุพีมลูก สุพีมเอ้
An ally has been defeated.
ย สุพีมไปลูกโอเค
You have defeated an
สวย
จับไม่ได้ไม่ได้แม่งอย่านะมึงอย่าให้นะ
enemy.
อย่านะมึงมึงอย่านะ มึงอย่านะ มึงอย่านะสุพีมแม่มกำมอม
An enemy has been defeated.
ขอโทษด้วย
บอกว่านี่คือยานย้ำกำมอม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
บอกว่าคือการย้ำกำหม่อมไอ้หนุ่ม
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ย้ำ กำหม่อม ย้ำกำหม่อมไปเลยลูก นี่คือการย้ำกำหม่อม เก่งมากจ้า
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ไอ้เต้าสุก้าเก่งมากเลยลูก แกะยาก <laughs> อะไรแกะยากเพื่อน มาแล้วจ้าซูก้าของพี่โอเค
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
หนุ่ม ดีที่นาไอที่วีล่านี่คือแบบมาช่วยค่อนข้างเอ้ยย้ำกับมัมย้ำกับมัม ย้ำกับมัมยังไง
An enemy has been defeated.
โอ้ยย้ำกับมัมเอ้ยอย่าย้ำกับมัมไปเลยลูกพัวไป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 เก่งมากจ้ะลูกเฮ้ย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 ไปไหน
An enemy has been defeated.
ไปไหน
Enemy ultimate.
มึงไปไหน มึงไปไหนอะ อะไรอะไรอะไร เอ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอ้ยอย่า ย้ำกับหม่อม
You have been defeated.
โอ้โหแต่ แบบตอบไปเลยครับท่านผู้ชมครับตอบไปเรื่อยๆฮะเราไม่ซีเรียสอยู่แล้วท่านผู้ชมครับ
รวมตัว
โดนไปละโดนไปแล้วเดินไปแล้ว เข้าได้เข้าได้เข้าได้เออ เออ เออตายไปเออแม่งเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยลิงลิงลิงเข้าก่อนเข้าก่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไอ้ลิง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 
Enemy
ไม่น่า
ขอโทษด้วย
onslaught.
จะได้ไม่น่าจะได้ ไม่น่าจะได้โอ้โหโดน
Shut down.
2-3 ตัว ลุมถึงอ่ะไม่ไหวครับผ
An ally has been defeated.
ม มันไม่ไหวอ่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ใช่แล้วเลยนักเราถูกโจมตียังไงล่ะ ไปลูกย้ำกำหม่อมไปลูกย้ำกำหม่อม ย้ำกำหม่อมไปลูก
ต้องการกำลังเสริม ระวัง Dark Slayer ให้ที
อ่ะมา เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
รวมตัว
ต้องการคนย้ำกำหม่อม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ย้ำกำหม่อม
Your tower has been destroyed.
flicker flicker โยก flicker โยก flicker โยก flicker เอาไปเลยย้ำกำหม่อม
ป้อมเลน Dark ของเราถูก โจมตี
ย้ำกำหม่อมมา
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
เอ้ยไอ้นม flicker โยก flicker โยก flicker โยก flick ย้ำกำหม่อมลูกย้ำกำหม่อม
An ally has been defeated.
ย้ำกำหม่อม ย้ำกำหม่อมย้ำกำหม่อม ย้ำกำหม่อมลูกย้ำกำหม่อมไปเลยลูก นี่คือการย้ำกำหม่อม เก่งมากลูก นะเดี๋ยวมึงเจอกู
An enemy has been defeated.
เพเดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวเวลายำกำหม่อมแล้วไงเล่า
There are no coincidences.
เอาไง ก่อนเราเอาไงก่อน ไปลูกไปเลยลูกเก่งมากเอาแล้วยำกำหม่อม ยำกำหม่อมไงล่ะ
You have defeated an enemy.
นี่คือการเล่นซูก้าซูพรีม300ดาวยังไงเลยนุ่ม เอาไปเลยลูก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ชุบไป ชุบไป ชุบไปลูก
Your tower has been destroyed.
ชุบไปเลย ชุบไป ชุบไปเลยลูกเอ้ยเพนเพนเพนเอ้ย
โจมตี
วัวไปลัวไปลัวไปลูก ลัวไปเอ้า
รวมตัว
ยำกำหม่อมลูกไปเลยลูกยำกำหม่อม เอ้ยอย่าไปลูกไปต่อเอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่เงียบๆมึงก็อยู่เงียบๆอย่าเล่นซูก้ากูนะ ซูก้ากูเก่งมาก
Time. This is
ซูก้าเอออย่ายำกำหม่อมยำกำหม่อมยังไงล่ะเนี่ยยำกำหม่อม
Down.
ยำกำหม่อม
รวมตัว
เอ้ยอย่า เฮ้ยโอ้โหแม่งมาโอ้โหไม่น่ารอด
You have been defeated.
ถอยก่อน
ไม่น่ารอด
รวมตัว
ไม่น่ารอด ไม่น่าจะรอด
Your tower has been destroyed.
มา
An enemy has been defeated.
ได้เวลา เอาไงดีสองเวดีกว่า หรือมีคนเอาไปแล้ววะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ยังแค่โอเคได้ เดี๋ยวออกของให้เดี๋ยวของให้
Find my own
เดี๋ยวเวลาดำกำหม่อมอ่ะรู้เรื่องเลยรู้เรื่องเลยเพื่อน
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
Dragon and Slayer have evolved.
เฮ้ยเฮ้ยอย่าแม็กมึง อย่า
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ย้ำกับหม่อม ย้ำกับหม่อมยังไง ย้ำกับหม่อมอ่ะเฮ้ยย้ำกับหม่อม แม่ง เอ้ ย
You have been defeated.
แม่งเอ้ยย้ำไม่ไหวมันย้ำไม่ไหวท่านผู้ชม คือย้ำไม่ไหวจริงๆ
รวมตัว
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ12 ที่ 12ครับผม ตอนนี้เงินเขานำนะ เดี๋ยวที่ดูเนี่ยโคเพนโดนกูโดนอ่ะกูโดนเนี่ย กูโดน มาลุกปะ
โจมตี Dark Slayer
ไปกันเถอะ ฮะเฮ้ยแม็กไอชิบหายแล้ว เอ้ย
An ally has been defeated.
เอ้ย ไปลุกไปเลย
Holy Dragon has been defeated.
ไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ยย้ำกับหม่อมย้ำกับหม่อมยังไงเล่าเอ้ยหนุ่มไม่หนุ่ม โอ้โห แม่งเอ้ย
ถอย
ยับกับหม่อม ยับกับหม่อม
Ultimate.
วัดมีการยับกับหม่อม
An ally has been defeated.
ไปลุกไปเลยลุก กุ๊ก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 
Enemy double kill. Enemy triple kill.
ยับกับหม่อมยังไงเล่า
รอฉันก่อน อย่าเพิ่งบวก
รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด
Onslaught.
โอ้โห
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ถึกโจมตี เอาป้องกันสักอันหนึ่งไหมเอาเป็นที่เลยทรอยไป เอาทรอยผู้ชมครับ เอาทรอยไปเลย
ถอย
Your tower has been destroyed.
นะเอาทรอยไป เด็ดทรอยแน่ๆกู
รวมตัว
อร่อยเลย
Answers.
อร่อยเลย เออ เฮ้ยอย่าอย่าอย่า เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวมีตัวอะไร
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมในของเราถูกโจมตี
อยู่ อุ้ยตายตายอุ้ยก่อนก่อนไม่มีนะโอเค
ระวัง Dark Slayer ให้ที
One.
ไประวังให้หน่อยได้ไหมล่ะ ฮะ
An enemy has been defeated.
ไประวังให้หน่อย ไประวังให้หน่อย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มีใครอยู่แถวนี้ปะเราวะ
Has been defeated.
โอเค
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อ่ะรอ โอเคย้ำกับมัม
Your team has destroyed a tower.
ย้ำกับมัมไปเลยลูก ย้ำไปลูกย้ำไป
Shut down.
ย้ำไปลูกโอเคโอเค โอเคลูกโอเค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 
Shut down.
โอเค
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไปลูกไปเลยเอ้
Ultimate.
ย
ขอโทษด้วย
ย้ำกับมัม
Enemy double kill.
เคลียร์ creep เลนกลางที
ไปไปไปลูก
ถอย
ไปไปลูกไป
Your tower has been destroyed.
ไปลูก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  ไปไปโอเคโอเค
รวมตัว
ไปลูกไปลูกตีหน่อยตีหน่อย ตีหน่อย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 เดี๋ยวขอเลือดก่อนขอเลือดก่อนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวขอเลือดก่อน เดี๋ยวขอเลือดก่อน เราต้องมีวิธีที่หน้าเพื่อนนะ เราต้องมีวิธีสิเพื่อน โอเค ย้ายออกถอยถ้าออกถอยคือจบนะเพื่อน ยำไปยำก่อนเพื่อน ยำก่อนยัง ไม่มีโอเค ไม่มีใช่เปล่า
รวมตัว รวมตัว
ไม่มีโอเค Good time เออ ไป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 เอ้ยย้ำกับมอมย้ำกับมอม
An enemy has been defeated.
ไหมย้ำกับมอม มันคือการย้ำกับมอม ฮะโอ้โห
An ally has been defeated.
โอ้โห
Double kill.
โอ้โห ไปไปไป
You have been defeated.
ไปไปไป
An enemy has been
โจมตี ขอโทษ
ได้นะมึงให้ได้นะมึง
defeated. An ally has been defeated.
ให้ได้นะมึง
Double kill.
ให้ได้นะมึงเพื่อน
รอฉันก่อน อย่าเพิ่งบวก
ร อฉันก่อนรอฉันก่อน จะบวกตอนนี้ได้เลยปะ อีก400ผู้ชมครับ เราก็จะได้ทอยแล้ว และหลังจากนั้นมันคือความเชื่อหายแล้วผู้ชม อ่ะเตรียมตัวเตรียมใจยังละเพื่อน ฮะ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
โอเค ยังไม่เกิดใช่ปะ
รวมตัว
ยังไม่เกิดใช่ปะ
กำลังไป
ไปไหน
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
เออโหยไป ไปตีไป ตีไปตีไป ตีไป
รวมตัว
เอ้ยอย่า
You have been defeated.
ได้ ตีนะตีนะตี นะเอ้ยเฮ้ยมารถ
Enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เอ้ยตีต่อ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 ตีได้เออได้เอ้ยต้องได้แล้ว
Ultimate.
มาโอเคได้เอ้ยลิงได้โอเคลิงได้ลิงได้ลิงได้เอ้ยโอเคโอเค
An enemy has been
ลุยลุยลุย ลุย
โจมตี
defeated.
ลุยเพื่อนลุยเลยลุยเลยลุยเลย
Double kill.
ลุยเลยเพื่อนลุยเลย ลุยเลยเพื่อนลุยเลย
โจมตีช่วยด้วย
Eight.
โอเคโอเคโอเค
ดีมาก
โอเคดีมากดีมาก
รวมตัว
ดีมากรวมตัวรวมตัวรวมตูดเลยนะรวมตูดด้วย
รวมตัว skill ultimate พร้อมแล้ว
นี่ฮะวิธีการ เล่นซูก้า ซูก้าสุพีม300ดาว <laughs> นะ เน้นความชี้หาย
Your team has destroyed a tower.
นะเน้นความชี้หายพะยะค่ะ ชี้หายอย่างเดียว ชี้หายแล้ว
Your team has destroyed a tower.
มาเลี้ยว ว่ามาแล้ว
ถอย
โอเค
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ไม่ต้องเกิดก็ได้ ชี้หายแล้ว ชี้หายละ ชี้หายละมังเป็นข้าศึก มังต้องถูกแค่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอิชาเหรอ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มาป้ามาป้ามาป้ามาเป้ามาป่ะเพื่อน มาเป้าแม็กมาเป้าจะซูก้านะจะซูก้าเดี๋ยวเพื่อนนะจะซูก้าเดี๋ยวเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยนั่นอย่าเฮ้ยอย่าอย่าอย่าไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
รวมตัว
ไอ้หนุ่มเออไปไปลุกไปลุกเอ้ย สุพีมสุพีมสุพีมนี่ไงสุพีม300 ดาวยังไงล่ะเอ้ยโอ้โห มึง
You have been defeated.
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่โอ้รถพวกรถโอเคโอเคโอเคได้
Enemy has been defeated.
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
Double kill.
ใจแข็งแข็งแข็งเออแข็งแข็งแล้วไงต่อแข็งแล้วไงต่อแข็งแล้วไงต่อเฮ้ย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 ตัวเดียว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 เออตัวเดียวไปไปเอ้ยอุ้ยรถเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ที่ประมาณไม่เยอะเอ้ยไปต่อไปต่อ
An enemy has been defeated.
โจมตี
ไปต่อเพื่อนไปต่อไปต่อไปต่อโอ้โห เดี๋ยวถือว่าเราได้นะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เราได้นะเราได้นะเราได้อยู่ได้อยู่
ระวัง Dark Slayer ระวัง Dark Slayer ให้ที
ลองดักด้วย นะแต่เราไม่ได้เกิดไง
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โอเค มีร่างพิมพ์อยู่ใช่ปะเฮ้ยบูคองโอเคได้ ได้สักป้อมหนึ่งได้อยู่ได้อยู่
รวมตัว
Your team has destroyed a tower.
นั่นแหละ ไปดัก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  ไปดักเลยเพี้ยน
โจมตี Dark Slayer
จัดไปดิเอ้ย
Infinite Slayer has been defeated.
สุดยอด รวมตัว
ลมตัวลมตัวลมตัว ลมตัว เฮ้ยอย่าเล่นซูก้ากูอย่าแกล้งซูก้า
An ally has been defeated.
อย่าแกล้ง
You have defeated an enemy.
ย้ำกับหม่อม เอ้ยอ ย่าย้ำกับหม่อมเลย
Your team has destroyed a tower.
ลูก เอ้ยนี่แหละย้ำกับหม่อมย้ำกับหม่อม
Onslaught. An ally has been defeated.
ย้ำกับหม่อม
ขอโทษด้วย ถอย
มาเลยมาเลยมาเลยเอาเป้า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 
Enemy double kill.
เอาเป้าเราเอาเป้าเรา
ศัตรูไปก่อน
อะย้ำปะเราเอ้ยเอ้ยย้ำกับหม่อม
Bloodbath.
ย้ำกับหม่อมไงล่ะ
รอฉันก่อน อย่าเพิ่งบวก
ได้เลยเดี๋ยวดีย้ำกับหม่อมย้ำกับหม่อม มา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  เอ้ยเก่งมากเจอเมสสองก็จบนะ เวลา เอาละครับโอเคเลย
โจมตี
Dominating.
ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม
ฉันจะไปเลนกลาง
จัดได้อยู่8 นาที ไป ย้ำกระหม่อมย้ำกระหม่อม ย้ำกระหม่อม ขอย่ำหน่อย มีให้ย่ำไหม
รวมตัว
เฮ้ยโอวีล่ามึงเอางี้เลยเหรอ วีล่าเฮ้ยย้ำกระหม่อมย้ำกระหม่อมยังไง
Team has destroyed a tower.
ย้ำกระหม่อมมาเพื่อนย้ำกระหม่อม
You have defeated an enemy.
มันต้องมีการย้ำกระหม่อมนั่นล่ะ ฮะ ย้ำกระหม่อมมาปะเรา
รวมตัว
ลบตัวเลยเพื่อนย้ำกระหม่อมมาย้ำกระหม่อม ไอ้มีการย้ำกระหม่อมมาเฮ้ยอย่าโอเค
An enemy has been defeated.
โอเค มันต้องย้ำกระหม่อมเลยไอ้หนุ่ม
Your team has destroyed a tower.
อะ อะไรย้ำกระหม่อมย้ำกระหม่อมมาย้ำกระหม่อมเอ้ยอย่ากูมี
โจมตี วอลฮาน
โล่กูมีโล่เอ้ยอย่าคุณฟิกโยกไงแล้วฟิกโยกมีการย้ำกระหม่อม
An enemy has been defeated. Legendary!
ว่ายังไงสุก้ายำกระหม่อม
โจมตีป้อมศัตรูเลยเชื่อ
ไม่ยังเชื่อต้องเชื่อเลยเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
เอาแล้วเอ้ยอย่ายำกระหม่อมยำกระหม่อมยำกระหม่อม ยำกระหม่อม
An enemy has.
บอ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
มาเลย
super creep จะถูกปล่อยไปยังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง
มา
Victory.
เสร็จสักที บอกเลยว่าเป็นการเล่นซูก้าที่ยากมากคุณผู้ชม <laughs> นะเป็นการเล่นซูก้าที่ยากมาก จริง นะโคตรยาก โคตรยาก จะร้องไห้เนี่ยโอ้โห โคตรยากเลยเล่นซูก้า โอเค นะก็ หนึ่งเนือง นับหนึ่งเนืองครับผม นะก็เป็น เนี่ยวีล่าแกมีแบบสตันนันตีนะฮะประมาณนี้นะผมแอนเซน18โอ้โห รู้ว่ามีการแบบย่ำกระหม่อมเบาๆนะผม โอ้โหแบบ เราวิวนี่คือพี่แกเอาคิวนะถ้าพี่แกเอาป้อมนะคือเราน่าจะชนะตั้งนานแล้วนะแต่เราวิวนี่คือพี่แกเอาคิวไงนะ โอเคผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยผมนะสำหรับ part นี้กับน้องซูก้านะครับผมลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ยำกระหม่อม